คำว่าไปรษณีย์ไปเลย ไปรษณีย์เร็วเร็วเร็ว ถูกไหม ได้ครับ1คะแนน ต่อไปไปต่อเลยคำว่าซีเกม ซีเกม ใครถึงก่อน อ้าวได้กลุ่มปุ๋ย1คะแนนต่อมาครับ คำว่า ปาล์มลอลิงมีไหมลอลิงลอลิง ไม่มีเปลี่ยนเป็นคำว่าเว็บไซต์ เว็บไซต์เว็บไซต์ ได้กุยกินเลยครับ1คะแนนต่อไปเป็นคำว่าดวงจันทร์ มันมี2ตัวไหมอ่ะ ยังครับยังครับ ต่อรอต่อรอได้กลุ่ม อะไรอ่ะวางให้ดีสิ เอาเลย โอเคได้กลุ่มนู้นครับได้กลุ่มนู้นวางถูกแล้วอามีนครับอามีน ต่อมาคำว่า สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี มี2ตัวมี2ตัวแล้ว แล้ว ได้กลุ่มพอใจเอาไป1คะแนน ต่อมาคำว่า หนังสือพิมพ์ กลุ่มพอใจ1คะแนน คำว่าประดิษฐ์ ประดิษฐ์ เร็วเร็วเร็ว กลุ่มโน้นถึงก่อนอามีน ต่อไปคำว่าฟอร์มเร็วเร็วเร็ว ฟอร์มฟอร์ม ได้กลุ่มอามีนต่อไปคำว่าคริสต์ คริสต์ศาสนาคริสต์ เร็ว เร็วอ้าวกลุ่มนู้นถึงก่อน อามีนต่อมาครับโทรศัพท์ด่วนเร็ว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  เร็ว กลุ่มกุยได้ครับถึงก่อนต่อไปคำว่าปริ้นครับปริ้น ปริ้นกระดาษปริ้นกระดาษเร็วปริ้นปริ้นหาหาปริ้นหา หาเร็วหาหาหา อ้าวถึงแล้วครับได้กลุ่มกุยครับต่อไปคำว่าพิสูจน์ พิสูจน์พิสูจน์ ขีดด้วยเจ้าหน้าที่ นอหนูมีหรือไม่ ไม่มีเปลี่ยนคำว่าพิสูจน์เป็นคำว่าวิทยาศาสตร์ เร็วเร็วเร็ว อย่าบอกเดี๋ยวเพื่อนรู้ ได้กลุ่มนี้หยุดก่อน ไปถือวิทยาศาสตร์ใหม่ก็ดูหน่อย ไปถือวิทยาศาสตร์ทั้งสองกลุ่มเลย ถือให้ดี อย่าเปลี่ยนก่อนนะผิดแล้วเห็นไหมอามีนถือให้ดีอย่าบังกล้องครับ หันหลัง มาดูน้องรักต่อยก่อน วิทยาศาสตร์วางผิดที่ด้วยนั่นเห็นไหม ตัวอักษรก็ผิดอันนี้ถูกดูของเพื่อนเร็ว ต่อรอนะเอามาครับต่อมาครับคำว่าประดิษฐ์ด่วนเร็วด่วนด่วนด่วน ได้แล้วได้แล้วได้กลุ่มนี้ครับอามีน ต่อมาครับอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต ได้กลุ่มคุยครับ